ครับผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่าในกระบวนการช่วยเหลือลูกหนี้เนี่ยมันในกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมันมีหลายช่องทางมากนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตยกตัวอย่างช่องทางแรกคือว่าเป็นกรณีเป็นหนี้ที่ก่อนฟ้องนะครับหมายถึงว่ายังไม่ได้ฟ้องเลยเป็นหนี้เนี่ยและเราไม่สามารถชำระหนี้ได้หนี้ส่วนเนี้ย
อ๋อ
เรามีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเป็นคนคอยดูอยู่นะครับเราจะมีผู้ไกล่เกลี่ยของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเนี่ย คอยดูแลอยู่เพราะฉะนั้นส่วนนี้ ท่านสามารถเข้าใช้บริการที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนที่เมื่อฟ้องแล้วเนี่ย
ฟังแล้ว
เมื่อโอเคแต่เราไม่สามารถชำระหนี้ได้แล้วก็เราก็ถูกฟ้อง
อืม
ในชั้นศาลเนี่ยทางสำนักงานศาลยุติธรรมก็จะมีเขาเรียกว่าผู้ประนอมในชั้นศาลนะครับอันนี้
ค่ะ
เราสามารถที่จะขอไกล่เกลี่ยได้ตลอดระยะเวลาในขณะที่เราฟ้องนะครับมีการสืบพยานเนี่ยช่วงนี้ สามารถไกล่เกลี่ยได้ตลอดนะครับ
ค่ะ
ทีนี้มาถึงบั้นปลายก็คือว่า ฟ้องแล้วศาลมีคำพิพากษาแล้วนะครับอันนี้ก็จะมาอยู่ที่กรมบังคับคดีซึ่งเราก็พยายามไกล่เกลี่ยในชั้นบังคับคดีไม่ว่าจะเป็นก่อนยึดแล้วก็สามารถไกล่เกลี่ยได้จนถึงวันขายก่อนขาย
ค่ะ อืม
เราก็ไกล่เกลี่ยได้เพราะฉะนั้นเราในส่วนของกรมบังคับคดีเนี่ย พยายามเพิ่มช่องทางในการไกล่เกลี่ยลูกหนี้ในทุกขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะพอยึดแล้วเราก็จะส่งเจ้าพนักงานไป
ค่ะ
เจรจาเจ้าพนักงานเดินหมายก็เราก็จะไปคุยกับตัวลูกหนี้ว่ายังไงขอให้เข้ามาคุยนะครับแล้วก็ช่องทางอย่างอื่นที่จะ
อืม
เจรจาได้นะครับเพราะฉะนั้นบางคนแต่ว่าเราเข้าใจตัวลูกหนี้บางคนเวลาเป็นหนี้แล้วเนี่ยก็เวลาศาลพิพากษาแล้วก็จะหลบลี้หนีหายไปอะไรเนี่ยแล้วก็
อืมค่ะ
ไม่อยากจะเจอใครแล้วก็กลัวเพราะฉะนั้นผมเรียนไว้อย่างนี้นะครับว่าทุกคนก็เป็นหนี้เราก็เป็นหนี้นะครับอย่ากลัวเลยครับมีอะไรก็หันหน้าเข้ามาแล้วก็เรายินดีที่จะ
อา
เป็นตัวกลางในการเจรจาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทครับ
ค่ะถ้าเกิดปัญหานี้จะติดต่อที่ไหนยังไงได้บ้างคะท่าน
ของเราก็จะมีสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนะครับแล้วก็ส่วนกรมบังคับคดีก็จะมีสำนักงานบังคับคดีทั่วประเทศเลยนะครับท่านไปหาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทอยู่ที่สำนักงานบังคับคดีทั่วประเทศนะครับแล้วก็ โทรศัพท์หมายเลขติดต่อก็จะมี 02-881-4999 หรือ สายด่วนกรมบังคับคดีนะครับ 1111 กด 79นะครับอันนี้มีอะไรก็โทรมาเราก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปคุยดูแลแล้วก็สอบถามอธิบายปัญหามาท่านเป็นหนี้ที่ไหนมีอะไรที่ให้เราช่วยเหลือแล้วก็ เราก็จะ ออกหมายเชิญทั้งฝ่ายตัวเจ้าหนี้มาด้วยมาคุยมาเจรจาดูว่า มันพอมีช่องทางอย่างไหนได้บ้างนะครับแล้วก็
ค่ะ
ถ้ายังไงก็จะเป็นประโยชน์กับตัวลูกหนี้แล้วก็ทุกๆฝ่ายครับ